สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามาชมช่อง พี่เอื้อย silk นะคะ วันนี้มีผ้าไหมสวยๆมานำเสนอค่ะ อันนี้เป็นลายดอกมะลิสวยงามมากเลยค่ะ ลายดอกมะลิสีฟ้า เชิงบนเชิงล่างนะคะ เชิงบนเชิงล่างแบบนี้ค่ะ เชิงบนเชิงล่าง ลายประณีตมากเลยค่ะ เนื้อผ้าทอได้แน่นเสมอกันทั้งผืนเลยค่ะ กว้างสองเมตร ยาวหนึ่งเมตรนะคะ ลายดอกมะลิสีฟ้า ใกล้จะถึงวันแม่แล้วนะคะ สนใจจับจองได้นะคะ จะซื้อเป็นของขวัญให้กับตัวเองหรือว่าจะซื้อให้กับคนพิเศษก็ได้นะคะ มีอยู่ผืนเดียวเท่านั้นค่ะ มีผืนเดียวเท่านั้น ราคา สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ สองพันเก้าร้อย บาท อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ อันนี้เป็นไหมบ้านนะคะ ฝีมือทอได้ปราณีตมากเลยค่ะ สนใจทักมาตามเบอร์โทรที่ให้ไว้หน้าจอนี้นะคะ แอดไลน์เข้ามาได้ สอบถามเข้ามาได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวพี่เอื้อยจะนำผ้าไหมสวยๆ เนื้อผ้าดีๆมานำเสนออีกนะคะ วันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สนใจอย่าลืมทักมานะคะ สวัสดีค่ะ